ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะครับ มาทำการ ทำแม่พิมพ์กระถางต้นไม้หรือกระถางดอกไม้ด้วยท่อ PVC สำหรับอันดับแรกเลย เราจะต้องทำการกำหนดสโคปของกระถาง โดยในคลิปนี้ผมจะกำหนดสโคปของกระถางไว้ที่ 40 คูณ 40 โดยเราจะทำการตีกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมา หลังจากนั้นเราจะแบ่งกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสออกเป็น 4 ส่วน เป็นส่วนละ 20 คูณ 20 หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ร่างรูป แบบกระถางที่เราจะนำไปทำแม่พิมพ์ จากท่อ PVC สำหรับพื้นที่ตรงที่วาดขึ้นและทำการแรงเงาในส่วนนี้นะครับ จะเป็นส่วนของแม่พิมพ์ที่เราจะต้องนำท่อ PVC มาตัดขึ้นรูปครับ แล้วก็ไปเตรียมเครื่องมือ แล้วก็ไปตามหาท่อที่อยู่หลังบ้านกันครับ
เราก็จะทำการผ่าท่อนะครับ เพื่อ แบนท่อออกนะครับ
หลังจากตัดเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำท่อในส่วนนี้นะครับ ไปลนไฟเพื่อแบนท่อออกเพื่อใช้ในขั้นตอนต่อไปครับ
สวมถุงมือกันร้อนด้วยนะครับ
หลังจากนั้นเราจะนำท่อ PVC ที่เราตัดแบ่งครึ่งมานะครับ มาทำการให้ความร้อนนะครับ พยายามหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ความร้อนมันทั่วถึงนะครับ แล้ว ตัว ฝาท่อ PVC ก็จะเริ่มอ่อนตัวและแบนตัวออกครับ พยายามหมุนท่อ PVC ให้ความร้อนมันทั่วถึงทุกมุมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ PVC จะอ่อนตัวมากครับ หลังจากเมื่อเรา ได้ PVC ที่อ่อนได้ที่แล้วเราก็จะเอามากดทับด้วยวัสดุแข็งขนาดใหญ่ที่เรามีนะครับ จะใช้อะไรก็ได้นะครับ ตามที่เพื่อนๆมีเลยครับ รอให้แผ่น PVC เย็นตัวลงนะครับ แล้วก็ เราก็จะได้แผ่น PVC แบนๆที่สามารถนำไปทำรูปร่างแบบของเราได้ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำแผ่น PVC ที่เราได้มานะครับ มาทำการกำหนดขนาดและก็ทำการ วาดรูปนะครับ แบบกระถางของเรานะครับ ลงไป เพื่อเตรียมในขั้นตอนต่อไปครับ เมื่อทำการวาดแบบเสร็จนะครับ ผมก็จะแรงเงาบนส่วนที่จะไม่เอานะครับ บนแผ่น PVC นะครับ ส่วนที่ผมขีดแรงเงานะครับ เราจะตัดออกนะครับ โดยเราจะใช้ส่วนด้านนอกที่ไม่แรงเงานะครับ มาเป็นแบบนะครับ ลุยกันในขั้นตอนต่อไปเลยครับ สำหรับเครื่องมือที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปนะครับ เรียกว่าเลื่อยจิ๊กซอว์ครับผม ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าแบบของเราน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย โดยผมอยากให้มีส่วน ขาตั้งของกระถางลงมานิดนึงนะครับ เรามาวาดกันเลยครับ ก็ ขาตั้งก็ประมาณนี้นะครับ วาดเสร็จแล้วเราก็ตัดกันต่อครับ เมื่อตัดแบบเสร็จแล้วนะครับ เราจะขัดแบบนะครับ ด้านในให้เรียบนะครับ ทั้งหมดนะครับ ด้วยตะไบนะครับ ตัดเก็บขอบส่วนที่ไม่ต้องการออกทั้งหมดครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้แบบนะครับ ส่วนสำคัญของเรามาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะไปทำส่วนอื่นต่อเลยครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้ไม้อัดขนาด 8 มิลนะครับ เพื่อเสริมโครงสร้างชั้นที่2นะครับ ให้กับ แบบของเรานะครับ โดยการใช้แบบพลาสติก PVC ของเราวางบนไม้แล้วก็ขีดเส้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขีดเส้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการตัดตามรอยครับ หลังจากตัดแบบไม้เสร็จนะครับ เราก็จะนำแบบพลาสติกและแบบไม้นะครับมายึดใส่
ต่อไปก็ ทำดอก นะครับ
ไว้ด้วยกัน ด้วยตะปูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องนะครับนำร่องด้วยสว่านก่อนนะครับ เพราะว่าตะปูตอกลงไปที่แผ่น PVC ตรงๆไม่ได้นะครับ เราต้องเจาะนำร่องครบทุกรูแล้วค่อยตอกตะปูลงไปนะครับ แบบในส่วนที่1ของเราเรียบร้อยแล้วครับ ไปขั้นตอนถัดไปครับ
ไปเราจะทำโครงสร้าง อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ผมจะใช้เหล็ก ขนาด4 หุนนะครับ จะเสริมโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการยึดโครงเหล็กเข้ากับ นะครับ นี่คือแบบที่เราจะได้ไปทำกระถางนะครับ ยังเหลือขั้นต่อไปนะครับ ผมก็จะเจาะ นะครับ ใส่ตะปู เพื่อให้เป็นแกนกลาง บริเวณตรงนี้นะครับ
หลังจากที่เราทำการเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปทำในส่วนต่อไปคือสิ่งที่เรียกว่าฟิล์มทรายนะครับ โดยเราจะทำการ
เรียกว่าแบบของเรา
ตัด ไม้อัดนะครับ มา
สมบูรณ์
เป็นชั้นในนะครับ อีกชั้นหนึ่งชั้นนะครับ สำหรับแบบฟิล์มทรายในส่วนนี้นะครับ เราจะวางในลักษณะด้านในอย่างนี้นะครับ โดยนะครับ ตัวฟิล์มทรายจะเป็นตัวกำหนดขนาดความหนานะครับของกระถางต้นไม้ที่เราจะนำไปทำเป็นแบบนะครับ โดยเราจะทำการวัดขนาดนะครับ ซึ่ง ในแบบของผมนะครับจะกำหนดขนาดความหนาของกระถางไว้ที่นะครับ2 เซนนะครับ หลังจากวัดเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการนะครับ วาดรูปนะครับ กระถางต้นไม้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นในส่วนของฟิล์มทรายนะครับ โดยเราจะตัดส่วนที่แรงเงาออกเช่นเคยครับ ซึ่งเวลาใช้งานนะครับ เราจะนะครับจับฟิล์มทรายไว้บริเวณด้านในอย่างนี้นะครับ
ตรงนี้จะเป็นความหนานะครับที่เราได้กำหนดไว้ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้อง โอเคครับ หลังจากมาถึงขั้นตอนนี้แล้วครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังพลาดนะครับ เหลือหนึ่งชิ้นส่วนนะครับ ที่เราต้องเพิ่มเติมนะครับ คือจะต้องใส่เหล็ก นะครับ แบน บริเวณฐานตรงนี้นะครับ เพื่อเวลาเราใช้งานแม่พิมพ์นะครับ เรา ก็จะได้นะครับ แม่พิมพ์ที่ตั้งฉากเวลาใช้งานนะครับ โอเคครับ เราก็จะไปตัดเหล็กนะครับ มาเสริมบริเวณนี้ แล้วก็ทำการแก้แบบนะครับ เราก็จะตัดเคเบิลไททั้งหมดออกก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วแบบของเราก็เรียบร้อยครับ ซึ่งการใช้งานนะครับ เราจะต้องใส่ กับ แท่นปูนในลักษณะนี้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ เราจะวางแบบกับแท่นนะครับ แล้วก็หมุน นะครับ เพื่อขึ้นรูป ปูนนะครับ โอเค สำหรับแบบของเราก็เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการทำกระถางปูนนะครับ ไว้ EP หน้านะครับ เจอกันครับ
สำหรับช่องที่ทุกคนได้รับชมอยู่นะครับ คือช่องที่ มีชื่อว่านะครับ JOOD IDEA ครับ สำหรับช่องของผมนะครับ ทุกคนจะไม่ได้เห็นความสมบูรณ์แบบสูตรสำเร็จทุกครั้งในช่อง แต่ทุกคนจะได้เห็นทุกความผิดพลาด ความล้มเหลว ซึ่งผมจะไม่ตัดมันออกจากคลิป อย่างน้อยมันก็จะได้เป็นบทเรียนที่เราไม่ควรทำทุกคนจะได้เห็นความคิด ทัศนคติ การเติบโตของคนคนหนึ่งสู่เส้นทางนักประดิษฐ์ ซึ่งผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนติดตามและเรียนรู้สิ่งต่างๆ ไปพร้อมๆกัน ผมก็ขอออกตัวก่อนเลยว่า ช่องนี้ไม่ใช่ช่องสำหรับมืออาชีพ แต่ผมสัญญาว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่ เป็นเพื่อนกับทุกๆคน และสามารถให้ทุกคนนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับสำหรับ หากมีส่วนที่ผิดพลาดในเรื่องใด หรือเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะใดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ